สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดี งามสวยพี่น้องเนาะ งามสวยๆ พบพ่อกันกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย
มันตกวิ่งบ่
ฝนตกลิ้นแสะแสะเลย สบายดีสบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พาพี่น้องมาโทขวมาทั่ว มาโทขวก มาทั่วโคก
ทั่วขั้วทั่วโคก
มาทั่วโคกไปวะ มาทั่วโคกพี่น้องเอ้ยน้องมือนี่
แล้วนี่ฮะลงนั่นนี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราลงพุดบ่
แมน อืม
เดี๋ยวจะไปสอดใส่
จักสอดใส่เลย ออกโคกออกปลาพี่น้องเนาะหาเห็ดหาหอน ออกปลาหากินพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้โคกหรอกครับ
มาเนาะงมมาหา
งมมา งมแจ้งมา
แมนมาแบบงมแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย เคยมาอยู่แต่เฮาบ่จักโคกหาเห็ดอะนะพี่น้องเอ้ย
ผู้คนมันออก
แมนบ่จักบ่เห็ดออกว่าซั่นซะหามั่วเลย สายมั่ว หาเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยังก็เอา
แมนเห็ดหยังก็เอาหมด แต่ว่ามาสวยมื้อนี้จักสิแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่เฮ็ดกินได้
มาสวยกว่าแต่เก่า เด้ไม่ร้อยเห็ดหยังนี่แม่นบ่เห็ดนี่ เห็ดเพาะหนังนี่นี่ นี่จากกิบิอยู่นี่
อืม
ก็คิดว่าแม่นแน่นี่
อืม
แม่นบ่เห็ดเพาะหนัง แม่นดี
อืม
ฮะ เออ
คักกันแบบนี้
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆดูเธอมีหมู่เพิ่น
ตัวนั้นมันอยู่เทิงนู่นนี่แหละตัว
โคโลเลยบ่ มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ว่าสิได้อิหยัง
ว่าสิได้อีหยังเนาะ ว่าสิมันหรือบ่มันก็ได้ เอามากันสองผัวเมียคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กี่ว่าสิลงทางห้วยครับ มันสวยแล้วก็เลยบ่ได้ลง เลยชวนแม่มินี่มาข้างโคก บ่ได้ก็เบิ่งบรรยากาศไปนำนี่เลยพี่น้องเนาะฝนตกลิ้นแซะๆแม่นเบิ่งป่าไม้เบิ่งป่าดงพงไผ่ไปนำ
ปลาไม้ประกอบก็นี่แหละ ธรรมชาติ
ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหลายโคกแล้วพี่น้องเอ้ย หลายหม่องหลายบอนแล้วเนี่ยเลาะไปเลาะมาเนี่ย โคกนี่บ่เห็น พากันขี่รถไปอีก เลาะโคกใหม่ เป็นยังไง มีไหม
มันเผาไปเลย
เห็ดเพาะนะ อื
มันออกตั้งแต่รุ่น
ม แต่รุ่นก่อนพอแต่รุ่นจะมาหาพอ ลอยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดเลยพากันลอยเลยเนี่ย
อะไรกันไม่รู้หนึ่ง เดี๋ยว
อ่ะก้อย
ว่าจะ
<laughs> เดี๋ยวใดนี้
รอ
ไปสุดก่อน อืม ไปไปแวะมึงนะใช้อีกจังหวะนะ
นี่นะให้ออกมา
มันบ่ได้เลยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
มันได้ละมวน
คัน คันได้แต่ผันม่วนเนาะบ่จักเมื่อยได้คันได้นะ ไปพี่น้องไปไปแว่เบิ่งอยู่หน้าเหือกเขาเจ้าอีกทั้งหน้านี่ อ้าวพี่น้องเอ้ยมาเจอเลย เห็ดหยังนี่ โอ้เห็ดดินพี่น้องเห็ดดิน โอ้ขาวงามเลยเห็ดอันนี้ ขาวจั๊วะเลย ขาวโบ๊ะเลย เอ้ยงามงามพี่น้องนี่ หอมหอมหอมหมุยหมูวะ หมูมันบ่เป็นหมูเนาะเห็ดอันนี้เนาะ เอาละ ก็จะเข้าไปเลาะบึงดอนนี่เด้อ จะให้เห็ดเพาะบึงถาแท่นี้เด้อ เอา งามบ่ ดอกเดียว เพิ่นเลาะถ่าอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย มาเอาสินำ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งดอนนี้ซะก่อน เที่ยวเพาะเห็ด ละโงก เห็ดนั้นก็เอาพี่น้องเอ้ยคันเห็นเนาะ บริติ แม่มินี่ว่าเห็น เห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสั่น มามามาว่าสั่น มาใส่เด้ ฮัลโหล อยู่ใส่อยู่ใส่ เห็ดเพียง
งานนั่นก่อน
ฮะ
ว้าว
เล็กดอก
อยากจะ
ฮะสามผู้ เออ
นั่นกัน
อ่าโทพี่น้อง
ลูกห้างเลย
อืม จะมางามแท้นี่ เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย หลังเขียวเนาะ อืม โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆอือหือกินกับตำบักทั่วพี่น้องเอ้ยอืมหอมรีเมเลย
อันนี้กินกับตำเหรอ
อืมมาใช้อีก
เนาะ
หน่อหัว
นอนไป
เออ เอา หลอดหัวสักก่อนพี่น้องเอ้ย อึบ โอ้ย ก่อเสือข่อย คนนึกว่าน้าพ่นเดียวนี่ฉันดอก โอ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว ทางใด
เนี่ยค่ะ
เออพี่พี่น้องไป อืม อยากโอ้แล้วตัวนี้นะ
ไทยเกาหลี
ไข่เกาหลีพี่น้องเอ้ย ยืนก็ยังเซ ยืนแล้วเซ โอ้สามดอกก็ได้อยู่นี่ไปเลย เอา ว้ายเสียดายพี่น้องเอ้ยสี่ผู้จัก แตกช้ำโอ้ย หอมขนาดเลย สี่ดอก จุ่มเดียวเลย บอกบ่แทน นี่เท่านี้บ่พี่น้องเอ้ย
พูดถึง
พุ่นอยู่ไหนพุ่นมาไหน อยู่ไหนพุ่น
ไม่อยู่
เออ เอามาเอานี่
ว่าเราถึงว่าน้ำ น้ำมันเขาว่าว่าเฮ็ดพอเลยหูอยู่นะจะบอกมันออกใจเนาะ
แม่นหน้าทงกวกวง ยื
เฮ้ยนี่เป็น เฮ็ด ใช้น้ำเลย
พูนอยู่พูนอยู่ในพูน
โอ้
<laughs> เอา โอ้ยอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยไม่เกาะ โอ้ยกล้องก็ได้
โชคดีได้เฮ็ดไข่มื้อนี้เนาะ
โชคดีได้เฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย บ่พอเฮ็ดไข่นี่แล้วโลด
เฮ็ดพอเอิ้นที่เดิน
เบ้อสิรอดกลับไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมึง บอกเขารอดออกสามลบเลยนะหัวตัวนี้ อึ๊บ เฮ็ดเกลือกินได้บ่แม่ไร เฮ็ดเกลือนี่พี่น้องเอ้ย เราบ่เคยกินบ่เอาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยดอกนี่ คือสิแมนอีกนี่เฮ็ดไข่ได้นี่ โอ้แมนอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ โชคดีอยู่นี่ มึงมึงมึง อืม โอ้ยโทษโทษพี่น้องโทษ นี่พี่น้องเอ้ย อึบอืมงามขนาด เห็ดไข่พี่น้อง บ่มีอีกบ่แถวนี้ เอาไหมล่ะ ยังงามๆดอกนี่นะ มันยังบ่งามเท่าดอกแรก ดอกแรกล้างเขียวอุ้มทุ่มเลย
อืม บน
จังหวะเดี๋ยวศีรษะมึงซะก่อน เดี๋ยวสระมึงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันพ่อจังสิให้เบิ่ง ปาดโถพี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้คือมาดอกใหญ่แท้นะ จุดสัมภามือเลย เห็ดเกลือพี่น้องเนี่ย นานก็เห็นพี่น้องเอ้ยมึงพาไปเบิ่งก่อน ย่างลงมาเมื่อกี้เห็นสามดอก ไม่ใช่ละ ลายตาก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่วางเครื่องนี่แหละ เดี๋ยวเห็นวางนี่นะสองดอกพี่น้องเด้ดอกหนึ่งเห็นไหม ขาวๆนั่นเลยฮะ เฮาเราดีใจเบิดคิดว่าเห็ดละโงก บ่มีบ่แถวนี้พี่น้องเอ้ย น่าใช่แหละดอกหนึ่งวางนี่แหละ เด้นี่ เด้ สามดอกพี่น้องเอ้ย ดอกเห็นน้ำลังหมูและตัวเฮาเปิดคลิปให้เบิ่งก่อนนะ ดอกใหญ่อีหลีนะ เบิ่งเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เถือโชคดี เจอเห็ดกินได้ อันนี้บางคนเขาเจ้าก็กินอยู่ได้พี่น้องเห็ดอันนี้ก็ได้เนาะ เห็ดเอ่อเกลือเพิ่นเอิ้นเห็ดเกลือ นี่นี่เห็ดยังพี่น้องนะ นี่คือเห็ดอีหยัง กินได้ไหม โอ้ยบ่แม่นอีกเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าคือแล้วพี่น้องคือแล้ว เข้ามาดอนเนี่ย เห็นเห็ดเนี่ย ไปดอนก้อนๆมาหน้านี่นะ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ไปบ่อนไหนก็บ่เห็นเห็ด บ่เห็นเห็ดหยังเลย เข้ามาดอนนี่คือแล้ว ฮะยังพี่น้องเห็ดยังนะ เห็ดหรือบ่เห็ด คือตาลาย เอ้าตาลายดีว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างตาลายแล้วเนี่ย ตัดภาพมาอีกที่พี่น้องเอ้ยฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้ว บ่หมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮอดบ่หมานซ้ำ เห็ดไข่ตุเห็ดไข่เกาหลีก็มี เซ ยืนยังเซ
อืม
ให้มันวานน่ะพอดีงามนี่ดอกนี่นะงามกว่าหมู่
อันนี้ก็ยังอ่อนเทศเนาะ พอ
ไปเครื่องมือพี่น้องเอ้ย
อ้ายพอดีขอกระหอกกระเพียกขั้วอิ่ม
ก็อันข้าง
อืม สรุปผลงานของวันนี้
ผัดข้าวปนกันนะยังเป็นยังบ่ล่างจ้ะก่อน มากินข้าวเออเด็กตาย
เห็ดไข่หลังแตกบ่แม่คันเห็ดเกลือน่ะกินบ่เป็นบ่แม่
เป็น
หลายโพดเห็ดเกลือนะ
ตัวของย่านเบื่อ
อืมเฮาย้านเบื่อฮะ
จี้กินแซ่บคือยัง
บ่
อ่ะ มันเอาแกงใส่หมูแล้วมันจะเค็มเราบ่ต้องใส่เกลือ
หลายอีหลี โอ้
เติมเข้าไปเฮ็ดเกลือนะ
<laughs>
ๆมันอ่อนอันนี้
อ่อนอันนี้เห็ดพอน
อืม
มันเสียไปล่าง
มันอ่อนก็ดี ไปบ่ตึก
ไปบ่ถือมองไปจนเมื่อยโอ้ฮอดคันหน้าเขาปะแต๋วบ่
ไปหอดค่ะ เออ จากหมองมัน
อืมเลาะแถวดอนน่ะก็บ่มี หอบเทียบไปจนเมื่อย โอ้ได้พี่น้องเอ้ย
ยังได้ฉัน
เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้
ยุคคาน้ำมันสั่น
ขอบคุณ หลายๆเด้อพี่น้องบางไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะบ่มานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้แต่ผักติ๋วฟาดเจ้าผักติ๋วงามแท้งามว่า พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สำบายดี
เป็นโรงพยาบาลเอื้อยพุ่นได้เนาะ